กรมการข้าวเดือดขอรอกรวมพลกดดันอธิบดีล้มโปรเจกต์จัดซื้อจัดจ้างพันธุ์ข้าวใช้งบกว่า สี่ร้อย ล้านบาทล่าช้าไปแล้วแนะไปดำเนินการฤดูการผลิตปีถัดไป สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่านนะคะ ก็มาฟังข่าวข่าวของข้าวกันบ้างนะคะของสำหรับโครงการนะคะ คุณภาพข้าวนะคะในปี สองห้าหกสามถึงหกสี่ นะคะ ตามที่กรมการข้าวได้ดำเนินโครงการรักษาระดับปริมาณและคุณภาพข้าวปี หกสามถึงหกสี่ นะคะ เพื่อมีเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพที่ดีนำไปช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบภัยแล้ง ฝนทิ้งช่วงนะคะ และอุทกภัยสำหรับนำไปใช้เพาะปลูกในฤดูปี สองห้าหกสามถึงหกสี่ นะคะ ประกอบด้วยเมล็ดพันธุ์ข้าวจำนวน สิบสี่ล้านสามแสนกิโลกรัมนะคะ เป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพได้มาตรฐานตามที่กรมการข้าวกำหนด และเป็นไปตามพระราชบัญญัติพันธุ์พืช พศสองห้าหนึ่งแปด และที่แก้ไขเพิ่มเติมวงเงินกว่า สี่ร้อย ล้านบาทนะคะ แหล่งกรมการข้าวนะคะ ทางข้าราชการและ ผู้เชี่ยวชาญร่วม ยี่สิบ รายนะคะ ยื่นหนังสือถึงนายสุดสาครภัทรกุลนิษฐ์ อธิบดีกรมการข้าว เรื่องขอให้พิจารณาทบทวนการดำเนินโครงการรักษาระดับปริมาณและคุณภาพข้าวปี สองห้าหกสามถึงหกสี่ นะคะ ลงวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน หกสาม พิจารณาแล้วนะคะ เห็นว่าโครงการดังกล่าวนะคะ เป็นโครงการที่ดีและมีวัตถุประสงค์ที่ต้องการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยแล้ง ฝนทิ้งช่วง และอุทกภัยให้สามารถผลิตข้าวได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเพื่อช่วยรักษาระดับปริมาณและคุณภาพของข้าวของประเทศในภาพรวมได้นะคะ แต่เนื่องจากการกรอบเวลาในการจัด ซื้อพัสดุของโครงการนะคะ ซึ่งได้แก่เมล็ดพันธุ์ข้าวขาวดอกมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า จำนวนนะคะ สิบสาม ล้านกิโลกรัมนะคะ และเมล็ดและเมล็ดพันธุ์ข้าวกขหก จำนวน หนึ่งล้านสามแสนกิโลกรัมนะคะ เพื่อไปแจกจ่ายช่วยเหลือเกษตรกรตามโครงการอาจไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสม เนื่องจากปกติในช่วงเดือนกรกฎาคมเป็นช่วงที่เกษตรกร พื้นที่เป้าหมายอาจเริ่มดำเนินการเพาะปลูก ข้าว สองพัน ดังกล่าวเป็นส่วนใหญ่แล้วนะคะ ประกอบกับการดำเนินการจัดหาซื้อพัสดุของโครงการดังกล่าวกรมการข้าวยังอยู่ระหว่างการดำเนินการ ยังไม่ทำสัญญาซื้อขายจึงเห็นว่าการใช้งบประมาณเพื่อการดำเนินโครงการดังกล่าวอาจไม่ก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด และมีปัญหา ที่อาจจะส่งผลกระทบตามมาอีกมากมายนะคะ จึงเสนอให้กรมการข้าวเพื่อพิจารณาดังนี้นะคะ หนึ่ง เห็นควรทบทวนการดำเนินการโครงการดังกล่าวไปดำเนินการฤดูการผลิตปีถัดไป หรือหามาตรการช่วยเหลือเกษตรกรที่ตรงกับความต้องการของเกษตรกร มีความเหมาะสมในช่วงเวลาเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการนะคะ คุ้มค่ากับการใช้งบประมาณของประเทศให้มากที่สุดสอง
สุด
นะคะ หากมีความจำเป็นต้องดำเนินการต่อกรมการข้าวควรมีข้อมูลสนับสนุนเพื่อยืนยันได้อย่างชัดเจนว่ามาตรการการแจกจ่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวดังกล่าว ใช้เมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพมาจากแปลงผลิตที่ตรวจสอบได้และได้นำไปใช้ตามวัตถุประสงค์โครงการเป็นความต้องการของเกษตรกรในพื้นที่เป้าหมาย มีความคุ้มค่ากับการใช้จ่ายงบประมาณนะคะ ทางกรมการข้าวก็จะมีความคิดเห็นอย่างไรกับกรณีดังกล่าวก็ต้องติดตามตอนต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับฟังรับชมข่าวสารนะคะ ที่คนแพร่นำมาเสนอนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยค่ะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ